สาวไทยแต้มบุญสูง เผยโมเมนต์เจอซุปตาร์ซงจุงกิ น่ารักเป็นกันเองสุดๆ หล่อแสนดีทั้งในจอ นอกจอ สมเป็นกับขวัญใจของแฟนคลับทั่วเอเชียจริงๆ สำหรับพระเอกซุปตาร์แดนกิมจิ ซงจุงกิ ที่ตอนนี้มาแรงมากๆ ผลงานจ่อคิวออนแอร์และถ่ายทำอีกเพียบ เรียกว่างานรุมรับทรัพย์กันสุดๆ และอีกหนึ่งความน่ารักของซงจุงกิ เมื่อได้เจอแฟนคลับในที่สาธารณะ ก็เป็นกันเองกับทุกคนเสมอ ทั้งถ่ายรูป ทั้งแจกลายเซ็น อย่างล่าสุดมีแฟนคลับชาวไทยแต้มบุญสูง น่าอิจฉาเมื่อบังเอิญไปเจอซงจุงกิที่ร้าน Gold Studio ในย่านอับกูจอง แถมยังได้ถ่ายรูปคู่สุดเป็นกันเองสุดๆ ไม่แปลกใจที่ครองใจแฟนคลับอย่างล้นหลาม